กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเองก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้บ่เตียงก็สิมาหาสาวตูนพี่น้องเอ้ยเนาะมาเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งลาวว่า อ่าเป็นจั่งใดชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ อ่าลูกเต้าเราอยู่ดีมีแรงอยู่บ่พี่น้องเอ้ย มาแต่กับบ่าวจันทร์กับบ่าวบุญแต่ก่อนก็บ่าวเชียงก็บ่ได้ถ่าย คลิปเนาะมีแต่มานำกันกับเพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้ก็บ่เตียงได้ซื้ออันน่ะ พวกนม บ่แม่นนมพี่น้องเอ้ยข้าวเนาะเพราะว่าบ่เพิ่นลูกเพิ่นกินนมแม่กับชุดเด็กน้อยหั้นแหละพี่น้องเอ้ย มาฝากลาวเนาะ กับข้าวเจ้าถุงหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเนาะ ว่าเราจะเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย สบายดี โดย ใช้สตูนอยู่เฮือนบ่ โอ้ โดยโดย
สบายดียาย
โดยสบายดีสบายดีสบายดี อ้าโต เป็นจั่งใดน้อ ลูกเต้าอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
โดย
โอ้ โดยโดยโดย อันนี้เด้อข้าว
โดย
อืมแต่เป็นข้าวเจ้าดอกอย่าว่าไปหุงกิน
โดย
กับชุดนอน
โดย
กับชุดเด็กน้อย เอ่อ เป็นนอนบ่น่ะ
โดย
เออ
เพิ่นให้เพิ่นจะกินข้าว
โดยสบายดีสบายดี <laughs> บ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
หากะมาแต่เฮ็ดงาน
ไปบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกมื้อนี้
อ๋อโดยแต่เก่าเฮ็ดเวียกหยังนะ
ก่อสร้าง
ก่อสร้าง
โดย
โอ้ได้เงินเดือนเท่าใดน่ะ
บ่ได้เป็นรายวันนะ
ได้เป็นรายวัน
วันละห้าสิบพัน
วันละห้าสิบพันหนึ่งบ่น่ะ
โดย
อ๋อไปเฮ็ดอยู่ไส
อยู่อั่นสวรรค์
อยู่สวรรค์พู้
โดย
ป๋อลงไปได้ได้นี่มีรถลัง
มีรถ รถของเถ้าแก่หัวหน้า
โตเพิ่นเพิ่นให้ขับลงบ่
บ่ก็ไปนำเพิ่น
โอ้
เพิ่นมาอันนั้นเพิ่นหากะไปวานหากะมาวาน
โดย เพิ่นรับเหมาแต่ว่า
เป็นลูกน้องเขา
เป็นลูกน้องเพิ่น
โดย
โดย
อืมปกติก็ไปตลอดบ่
ไปตลอดถ้ามีงาน
หากะพักมื้อนี้ได้เนาะ
โดย
เพราะว่ามาแต่เก่าก็เห็นแต่ อัน อันสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ยสตูนเพิ่น อืม เป็นจั่งใดมันช่วงนี้ก็บ่ได้
อืม
มันมีไผมาเยี่ยมบ่
บ่
บ่มาแต่ไอ้บุญ
อ๋อ บ่บุญเพิ่น
โดย
เลามามื้อใดน่ะ
มาแต่โดนแล้วแต่วางทิศก่อนหลายทิศนะสองอาทิตย์แล้ว
อ๋อ โดยโดยโดย พอบ่เตียงก็มายามดูพี่น้องอีกรอบก่อนนั้นก็บ่เตียงบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ
บ่
โดย
อืมก็อันคือว่าเป็นจั่งใดจ้ะอันนั้นลูกคือว่าเลือดออกในนั่นน่ะเซาแล้วบ่
เช้าแล้ว
เช้าแล้ว
เซาแล้วโอ
โดยเออ้ อัน
โดย จักเดือนเนี่ยนะอันสตู
เดือนเดียว
เดือนเดียวหนึง
โดย
โอ้คือใหญ่แท้เนาะ
<laughs>
โดยมันอวบๆพี่น้องเอ้ยกินนมแม่บ่
โดยกินนมแม่
อืม โดยโดยกินนมแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
เอ้ยข้าวได้ซะ กิน
กินข้าวหยำ
ข้าวหยำบ่ข้าวนี่ข้าวนี่เพิ่นก็กินอยู่บ่
โดย กินนะ
ข้าวชีเล็กนี่โอ้ เฮาดอกก็บ่ได้บ่ได้ถามว่า อ่ากินหยังแน่หั้นนะก็ย้านว่าถามแต่บ่จันเพิ่นว่ากินนมแม่บ่เตียงก็เลยบ่ได้ซื้อมาฝากพี่น้องเอ้ย
โดย โดย โดย
ที่ว่าสิซื้อนมพร้อมแล้วก็ซื้อข้าวพร้อม อืม เป็นผู้หญิงลูกเราเนาะ
โดย
บ่เตียงเตียงก็ซื้อมาถูกอยู่ซะพี่น้องเอ้ยสีชมพู อ่าชุดเด็กน้อย
อืม
โอ้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
อืมได้หยังกินมื้อนี้
ได้อันปลาทู
ปิ้งปลาทู
โดยโดย ปลาทูซื้อในตลาดบ่
ป้าเอาให้
อืม
ป้าเพิ่นมาแต่ตลาดแล้วเพิ่นเอาให้
เจ้าเจ้าก็อยู่อยู่ไฟอยู่กรรมนี่คือคือนี่แหละบ่
โดย
โอ้จักจักมื้ออยู่
หกมื้อ
น้องอยู่หกมื้อ
หกมื้ออ๋อ
โดย
กะคลำหยังแน่น่ะ
คลำเป็นพวกบ่ได้กินพวกสัตว์ปอกสัตว์ป่าบ่ได้กินกินแต่หมู
สัตว์ป่า พวกพวกชิ้นงัวชิ้นควายก็กินได้บ่
บ่ได้กินบ่ได้
โดย ซี้นซี้นควายกินบ่ได้น้องกินได้แต่ซี้นงัว
อื ม โดยโดยโดย
งัวก็กินบ่ได้
งัวก็กินบ่ได้
พิษ
ถ้าควายกินบ่ได้งัวแฮ่งกินบ่ได้เด้อเราอะเนาะ
เออแม่น
อ๋อ โดยโดย อัน อ้ายอันจักปีนะเจ้าอายุจักปี
ยี่สิบห้า
เจ้าหาอันเป็นน้องเนาะน้องบ่เตียงเจ้าชื่อหยัง
เออชื่อเส็ง
ชื่อสิงห์เนาะเป็นคนอยู่ในบ้านนี่บ่
โดย
อ๋อเจ้าก็คนในบ้านนี้
น้องอยู่ดงพุงนะมาเอาผัวอยู่นี้
โอ้โดยโดย หม้องเจ้าอยู่เจ้าเช่านี่เป็นเป็นเป็นที่ทางของไผของเจ้าเองบ่
ของป้า
ของป้าเพิ่น
ของป้า
ของป้าผู้นี้
เอออยู่อาศัย
ป้าทางผัวนี้
โดย
ขออยู่นำเพิ่นซื่อบ่นี่น่ะ
โดย
เพิ่นให้อยู่
โอ
ข้ออยู่ถึงซ้ำสอกมาหาได้
ซ้ำซ้ำได้เนาะ
โดย
อ๋อโดยมาอยู่นำกันนี่จักปีเลยขอโทษเด้อ
หาก็สองปี
สองปีแต่งงอกแต่งแต่งดองกันเรียบร้อยแล้วบ่
สองปีสามสามปีนี้
ยัง
ยังทันได้แต่งซ้ำ
ยัง
โอ
โดย้ ยังไม่มีเงินแต่ง
ยังบ่มีเงินแต่ง
โดย
<laughs> แต่ไหว้ขอกันเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
อ๋อ โดยพี่น้องเอ้ยเจ้าจักปีนะ
น้องอะเศร้าหกปี
แม่น ยี่สิบหก
โดย
อ๋อผัวยี่สิบห้าลื่นผัวปีหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ๋อมามาอยู่นี่ก็เจ้าปลูกเองบ่เฮือนซ่านอันนี้น่ะ
โดย
ป๊าดพี่น้องเอ้ยหญ้าครึ่งหนึ่ง สังกะสีครึ่งหนึ่งเนาะ
ไอ้จันซื้อให้มันบ่พอ
โอ้
ของไอ้จันซื้อให้
โดยบ่จันบ่ซื้อมาในสังกะสีนี่
โดย เพิ่นคิดว่ามันพอแหละ เพิ่นอันนั้น
อื
เพิ่นเล่าว่ามันพอเพิ่นว่า
ม โดยจักแผ่นน่ะเพิ่นซื้อมาให้
เพิ่นเว้าเพิ่นซื้อสิบสาม
สิบสามแผ่น
โดย
อ๋อเพื่องเดียวนี่นะ
โดย
เบิดสิบสามแผ่นพู้นบ่น่ะ
ได้ยังสองแผ่น
เรื่องเดียวยังยังอันสามยังเหลือสามเฮ็ดแนวลบแผ่นหนึ่ง
อืมโดยโดยถ้าทั้งเบิดมันเกือบซาวแผ่นพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
เออแม่น
เออ
โดย
ประมาณซาวแผ่นพู้นแหละเบิดเนาะฝั่งละสิบพู้นอย่างน้อย
ฝนตกกะหัว
อ๋อตะกี้เป็นหลังหญ้าเบิดบ่นี่น่ะ
โดย
มุงมุงหยา
โดย
โอ
หมดเลย้
โดยแต่ว่าเจ้าสองคนบ่พากันปลุกขึ้นบ่เรือนหลังนี้
โดยสองคนกับผัว
อ๋อ
กับลุงป้าน้าอานี่สิ
นี่นะ
อ่าพี่น้องนั่นแหละช่วยกันเนาะอ๋อพี่น้องก็เป็นไม้กระพากอยู่ได้นี่ก็ไม้พะบ้านบ่
ช่วย โดย
ไปเอามาแต่ไสนี่
ซื้อเอาอยู่ในทุน
ซื้อเอาข้าวหาแล้ว
อืม
มาสับเอาเอง
โดยบัดยามไร่ยามนาเด้ซะไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ไส
มันเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
บ่มี มีแต่ซื้อเขา
บ่ได้มี อ่ามีแต่ซื้อข้าวโลข้าวปองกินนี่บ่
โดย
โดย
อ๋อ
ก็ได้เฮ็ดงานก่อสร้างนี่แหละ
โดย
พอได้สิเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานก็เฮ็ดงานก่อสร้าง
โดยมีแต่เฮ็ดงานก่อสร้างหั้นแหละเนาะ
โดย
อ๋อแบบสร้างครอบครัวใหม่ก็แม่นนะพี่น้องเอ้ยโดย
นอนล่ะ
อืมอันบัดนี้ข้าวน้ำซ้ำปลาเจ้ากินตอนนี้ก็มีอยู่บ่
อืม ยังมีอยู่
อ๋อ
มีไอ้จันเอามาให้ยังเครื่องสอบ
โดยโดยโดยใครอยู่ดอกจ้ะพี่น้องเอ้ยอืม
ไอ้จันกับไอ้ยาวแหละให้
แม่น
ก็ยัง
อ่ามานำเพิ่นอยู่แต่ก่อนก็แต่ว่าบ่เตียงก็บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
บ่จันบ่ยาวบ่บุญบ่เชียงก็มาบ่
โดย มา
<laughs> มาเบิดยังเหลือแต่บ่เตียงเนาะพี่น้องเนาะยังบ่ได้ถ่ายคลิปเลาอืม
เพิ่นมาเบิด โดย พากระจาดกับไอ้เสียง
อื
ตะกี้น้องแอมตะผานี่
ม ตะกี้ก็บ่ได้มีหยังนี่หรอเนาะป๊อ
บ่
หาเงินบ่ทันซื้อแต่ข้าว
ตะกี้
โดยข้าวสอบหนึ่งเท่าใดอยู่พี้
สามแสน
สามแสน
สามแสนพู้
สามแสนห้าบางเทื่อสามแสนหก
เพื่อสิได้เงินสามแสนมันก็ใช้เวลาโดนเติบเนาะหลายมื้อเติบพี่น้องเอ้ย
คือ โดย
มื้อละห้าสิบ
อื
สิบห้ามื้อเพิ่นจ่ายให้เทื่อหนึ่ง
ม โดย
บัดนี้แฮ่งได้ลูกมาบัดบ่จักสิซื้อข้าวโดย
เฮงๆนั่นนี่นั่นเนาะอื
แพมเพิร์สลูกแหน่
มลำบากอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
งานก่อสร้างก็บางเทื่อได้ไปเฮ็ดบางเทื่อก็บ่ได้ไปเฮ็ดแบบนี้หยุดๆหย่อนๆบ่แม่น
อืมบางเทื่อก็มีงานบางเทื่อก็บ่มีซี้บ่
โดย
โอ
มันบ่แม่น้คืองานบริษัทได้เฮ็ดอยู่ตลอด
โดยเพิ่นอันน่ะรับเหมานี่ไปเรื่อยๆบ่
โดย
อ๋อ
มันแล้วแต่ถูกหม้องไกลก็ไกลถูกหม้องใกล้
มันมันเกี่ยวกับแบบใดนะเจ้าเฮ็ด
เฮ็ด เฮ็ดเรือนเฮ็ดเรือนเป็นหลังเทพื้น
อื มเหมาเป็นยกลังเลย
โดย
โอ้
แล้วแต่เจ้าของเรือนจะเฮ็ดให้แล้วเบิดเลยก็ได้
คือให้ถูกแท้เนาะผู้เฒ่าแก่ก็โอ้
ยังยังเป็นกรรมกรอยู่
อืมอย่างน้อยก็จักอันน่ะเจ็ดสิบแปดสิบใครอยู่เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยอ่านี่อ่าห้าสิบก็ประมาณร้อยกว่าบาทเนาะ
โดย
ร้อยน้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ยพอได้จักสองร้อยก็บ่ได้โอ้โต
โดย
มาอั่น ปีนี้แหละเพิ่นขึ้นให้สิบพันเป็นหกสิบ
อื
เพิ่นนั่นแต่ก่อนนั้นเป็นกรรมกรเพิ่นให้ห้าสิบบัดนี้เพิ่นจับมือให้เป็นช่างเฮ็ดเรือนเฮ็ด
ม อืม
เพิ่นขึ้นเงินให้หกสิบ
อืม โอ้ เอ้าอันเจ้าก็เฮ็ดมาหลายปีดีดอกเนาะ
สองปี
ก่อสร้างโอ้สองปีเลย โดย พระเจ้าอยู่พากันอยู่ในนี่นี่อัน
นี่นะลูก
มีฟืนมีไฟเยื้องอยู่บ่บ่ได้มี
มีอยู่ต่อมาแต่เรือนอยู่
อ๋อน้ำได้ใช้ใช้อยู่ใช้
ใส่น้ำเพิ่น
ก็ใช้นำกัน
ใช้น้ำป้านะ
โดย
โอ้ โดยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นไร่นาของเพิ่นบ่เดินเพิ่นเบิดบ่
เป็นแปลงอ้อย
เป็นอ้อยของของเพิ่นบ่หรือของไผ
บ่ของ คนอื่น
อืมตะกี้เจ้าเอาผ้านี่บ่อ้อมไว้
โดยน้อง
โดย
ป๊า
เอาผ้านี่แหละ
พี่น้องเอ้ย เอามาแต่ไสซื้อเอาบ่นี่
แม่เอามาแต่โรงงาน
โอ
แล้วค้อนำแม่มาใส่
ขอเอาอันนี้กะ
โดย
โดย
มาแอมเบิดเลยไอ้จันซื้อผ้ากระจาดให้บัดนี้ผู้ใหญ่เพิ่นซอยแล้วก็
อื ม
น้องก็เลยไปซื้อมาใส่
โดยโดย โดยบัดเด็กน้อยนอนให้มันนอนใช่ให้นอนอู่นำบ่ กลางเว็นบ่นอนอู่นะ
อืม โดยนอนอู่
เออ
อู่ไอ้ ไอ้บุญมาซอยให้เพิ่น
โดย เอาแสดงว่าในเบิดทั้งเบิดนี่ก็มีแต่เพิ่นเพิ่นเพิ่นช่วยเนาะ
มีแต่ของ พวกเพิ่นซอยไป
โดย
โอ
เลย้
โดยอู่นั่นของบ่บุญ
น้องบ่ โดย
อันนี้ของบ่เชียง
โดย
อ่าอันนี้ของภาคตาดของบ่เชียงสังกะสีของเบาบ่จัน
โดย โดย
ของบ่ยาวเด้ซะ
ข้าวกับเงินกับกับเงินแหน่
ของบ่ยาวกับข้าว โอ
กับของอยู่ของกิน
้
ของอยู่ของกินเพิ่นให้
โดยโดย
กับเงินที่เอามาคลอดลูกหั้นแหละ
อ่า อื
เงินไอ้
ม
ไอ้จันแล้วก็ไอ้ยาวเพิ่นซอยหั้นนะ
ช่วงนั้นแบบบ่ได้เฮ็ดงาน
อืมคลอดลูกมันไปคลอดอยู่ที่โรงหมอบ่
โรงหมอคอย
โรงหมอแก่ง
เบิดเสีย
โรงหมอเทศบาล
กระเบา
เท่าใดน่ะ
เบิดอยู่ห้าแสนปลายพู้นแหละ
อายุขยาเพิ่น
อืมได้นอนอยู่บ่
คำบ่
บ่
โอ้
ได้แล้วก็เอามาเลย
โดย ก็ได้ง่ายเติบอยู่บ่
โดย
อืม
ได้ง่าย
โดยโดย ค่าใช้จ่ายเพิ่นอันนี้เพิ่นเพิ่นมีหยังแหน่นี่ข้าวข้าวบ่ได้ซื้อเนาะ ย่ำเอาบ่
น้องหย่ำเอาบ่มีเงินซื้อข้าว
อืมมันบ่มีเงินซื้อเนาะ
โดย
โอ
ผัวหาก็จักสิซื้อ้ข้าวกินแหน่ กับใช้หนี้เขาแหน่
โดย
ติดหนี้เขามากินแล้วก็ใช้หนี้เขา
อืมไปเซ็นเอาเซ็นเอาข้าวมากินก่อน
โดย เซ็นเอาข้าวมากินก่อนแต่ก่อนแล้วแต่โดนล่ะ
โอ
เพิ่นให้เซ็นเลยหาถอกไปเทื่อละน้อย
้ โดย อืมเพิ่นก็ให้เซ็นอยู่ในร้านค้าเพิ่นนี่เนาะ
โดย
อืม แล้วมันก็กินข้าวย่ำแล้วก็ อันกินนมแม่
โดย
โดยโดยเพิ่นมีแต่แพมเพิร์สนั่นแหละเนาะเพิ่นใส่
โดยแพมเพิร์สใส่
อืมเบอร์หยังอันนั้นเราใส่
เบอร์เอ็ด
เบอร์ เอส บ่
โดย
โดยโดยถ้านั้นรอบหน้าบ่เตียงสิซื้อมาให้ ยังบ่ได้เคยขึ้นมาเยี่ยมเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นใช้จ่ายหยังแหน่เนาะอ่า
โดย
ในกับลูกกับเต้าเพิ่นนี่นะอ่าพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อันขอโทษเด้อมันมันก็อันนี้อยู่บ่มันมันไห้มันร้องอยู่บ่กลางค่ำกลางคืน
ไห้กลางคืนไห้ไห้อยากกินข้าวนั่นแหละ
ให้
อ๋
แล้วน้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยากข้าว
ที่มาอยู่กินข้าวแล้วบ่ให้มื้อนี้ ได้กินข้าว
อือๆๆ
แล้วผู้ใหญ่ผู้เฒ่าเขาบอกว่าหย่ำข้าวป้อนเบิ่งดูว่าน้องเลยหย่ำข้าวป้อนเบิ่งแล้วเพิ่นบ่ให้บาดนี้
แม่นแม่น เพราะว่าลูกอ้ายก็คือกันแต่ก่อนก็ถ้าตามแพทย์ตามหมอแล้วเพิ่นให้หกเดือนเนาะ
เออเพิ่นว่าหกเดือนเพิ่นว่า
อ่าแต่ว่ามันไห้ไปซี้แหละพอเอาเอาซื้อข้าวมาให้กินแล้วก็ก็บ่ให้บัดนี้มันอยากกินข้าวหั้นแหละคันสิเว้าแล้วก็ได้
โดย น้องว่าอยากซื้อข้าวแล้วผัวแล้วว่า
อืม
พังเบิ่งข้อยไปถามเบิ่งเงินบ่แลงแล้วจั่งไปซื้อว่าลูกน้องไปท่าบ่ไหวมันอยากเด็กน้อย
อื ม อืม
บ่เผื่อเจ้มา
อื มโอ้เงินติดถงติดไถก็บ่ได้มีแล้วบ่สิซื้อข้าวให้ลูกเดี๋ยวนี้ก็
โดยบ่มี
ป๊าพี่น้องเอ้ย
มามื้อวานนี้ก็เบิด
ซื้อแพมเพิร์ส
ซื้อแพมเพิร์สซื้อของอยู่ของกิน
อื ม
ผัวหาผู้เดียวมันบ่ทัน
โดย ไปเทื่อหนึ่งนี่ได้นอนพู้นบ่หรือกลับไปกลับมาบ่
อืมที่ไปกลับมาแต่สวรรค์ไปเทพื้นอยู่โรงงาน
นอนพู้นน่ะเพิ่น
บ่เจ้าไปลงลงสวรรค์น่ะได้ลงแต่ละมื้อหั้นนะ
บ่ อั่น สวรรค์แล้วแล้ว มีแต่อยู่ท่าหัวช้างนี่
อ๋อแต่แต่แต่เก่าเจ้าลงแต่เก่าหั้นนะ
ลงแต่เก่าเพิ่นหาก็ไปนอนเมื่อวานมื้อซืน
ก็อยู่แถวอ้อมแอ้มแถวบ้านนี้บ่ได้ไปไกล
อ๋อโดยโดยหรือว่าไปนอนหลายมื้อแล้วเต็มที่แล้วเมียกับลูกเนาะ
หมอ
โดย
อ๋อกลับไปกลับมาอยู่เนาะ
โดย
โดย
เพิ่นไปหาก็สี่มื้อเพิ่นไปนอนหั้นแล้วเพิ่นมามื้อที่สี่ที่ห้าแล้วเพิ่นมา
โดย
ถ้างานไกลแล้วก็ได้ไปนอน
อื
เที่ยวบ่ได้น้ำมันรถแพง
ม แม่นแม่นแม่นเฉพาะแต่ไปกลับนี่มัน
สองแถวก็นั่งมาแต่สวรรค์มื้อวานนี้ก็สามสิบพัน
ป๊อ
ไปกลับนี่หกสิบพู้
พอดีเลยเบิดเลย
<laughs> เบิดเลย
เบิดเลยเงิน
<laughs> บ่ได้กินหยังเลยพี่น้องเอ้ย
ค่าแรงมื้อหนึ่ง
โดย
โอ้ไปกลับหกสิบพันอืมมีแต่เอาข้าวนี่แหละให้เพิ่นกินเนาะเบิ่งเด้อน้องเด้อ
โดย
เดี๋ยวมื้อหน้าอั่นอ้ายสิซื้อมาให้ใหม่อีกก็กินได้หลายมื้ออยู่ดอกประมาณสี่ห้ามื้อหกมื้อพู้นแหละนี่นะกล่องหนึ่งเพราะว่าน้าบ่าวก็ซื้อมาติดไว้เบิ่งซื่อๆเพราะว่ายังบ่รู้ว่ากินแบบใดแน่หั้นนะ
โดย อือ
<laughs> ก็เลยเพราะว่าถามบ่าวจันว่ากินนมแม่ก็เลยบ่ได้ซื้อนมมาไว้ให้อืมอยู่ในบ้านเพิ่นขายกล่องเท่าใด
น้องอันมีเงินอยู่สิบพันน่ะคิดว่ากล่องมันถูกน้องฝากป้าไปซื้อเพราะว่ากล่องสามสิบห้าพู้น
อืมแม่น <laughs> สามสิบปลายพันพู้นแหละนี่บ่ได้ดอกสิบพันอือฮึ
อืม คงผู้เฒ่าเขาว่ากล่องสิบพันว่ะ
อือ อืมบ่มีดอกเดี๋ยวนี้
น้องโลดฝากเงินไปโลดบ่พอเขาเอาเงินคืนมา
เอ อจักแหล้วคราวแต่กี้เออคันเดี๋ยวนี้น่ะบ่ได้แล้วมีแต่สามสิบขึ้นอือฮึ
เขาว่าสามสิบห้าเขาว่า
แม่นถือกล่องละร้อยบาทนะอันนี้นะ
โดย
แต่ก็กินได้โดนเติบอยู่สำหรับเด็กน้อยนะยังยังดำเดือนนี่กินบ่หลายดอกอ่าก็มื้อมื้อหน้าพู้นแหละอ้ายมาสิซื้อมาให้ใหม่อีกถ้าเพิ่นกิน
โดย
อืมแต่ว่ากินข้าวหย่ำเราผัดมันยังบ่อยากละเอียดปานใดเนาะ
โดย
โดย
อันนี้เพิ่นอันอันบดละเอียดแล้วก็มันมีมันมีสารอาหารพร้อมหั้นนะครบหมู่เลย
กินข้าวหย่ำก็เราผู้ใหญ่กินเผ็ดกินจางยังเค็ม
อื มๆๆๆอืม
เด็กน้อยซะ รสชาติลิ้นยังบ่ได้
แม่นๆลางเทื่อบัดอันน่ะแม่บัดกินถึกถึกห่าเว้าเพิ่นนั่นก็กินของผิดอีกเนาะ
บ่อยากปานใด โดย
บัดถึงเทื่อกินแนวบัดกินหวานแหน่กินนั่นแหน่บัดลูกก็บ่สบายไป
โดย
กินเผ็ดแหน่กินนั่น
นำอีก เออๆมันก็บ่ดีปานใด <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่เตียงก็บ่ได้ขึ้นมาหาเลาจักเทื่ออ้ามีแต่บัดนี้สิบ่เตียงที่ช่วยเจ้าหั้นแหละเอาเงินไว้ให้จักแสนจักใดบ่ได้ไว้อันน่ะซื้อแนวอยู่แนวกินซื้อแพมพอกแพมเพิร์สลูกหั้นแหละเนาะ
อืม
โดย
สามเงินเดือนออกทันได้ออกซ้ำบ่เงินเดือนก็โอ
โดย ยัง
มื้อแลง
มื้อแลงเพิ่นว่าเพิ่นสิ
้
ถามมื้อแลง
ไปถามเบิ่ง
โดยมันก็บ่ทันกินแหล้วเนาะเฮ็ดงานก็เงินเดือนถูกก็ยังบ่ออกอีกพี่น้องเอ้ยอืม
โดย บ่ทันก็จำเป็นแหล้วมันบ่มีบ่อนหา
แม่น
คันผัวน้องบ่ไปบัดสิกินหยัง บ่หา
อืมแม่
มันจำเป็นก็ไป
นๆๆ <chuckles>
ไกลส่ำใดก็ให้ไปนอน เพราะว่าเพิ่นบ่ไปบัดลูกเด้บัด
อื
ละมื้อกินหั้นนะข้าวอีกบ่จักแพมเพิร์สอีก
ม แม่นแม่นเออเอ้าอันแล้วบ่าวสิเอาเงินไว้ให้อ่าเป็นเงินของพ่อตุ้ยกับแม่นางเด้อ
โดย
อ่าเพิ่นฝากไว้ฝากอันขอบมกขอบใจเพิ่นแหน่น้องเว้าซะนี่แหละอ่าอวยพรให้เพิ่นแหน่เด้อ
โด น้องขอขอบมกขอบใจแม่
อ่าพ่อตุ้ยกับแม่นาง
พ่อตุ้ยแม่แม่นาง
โดย
ที่เอาเงินมาช่วยเหลือน้อง
โดย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้มั่นยืนขอให้ร่ำให้รวย
อืมโดยโดย
ขอให้เทมาไหลมา
โดย
ขอความเจ็บความไข้
ขอให้ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
โดย
ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็ง
โดยโดยอ่าสาธุเนาะบัดนี้
สา
อ่าเอ้าจั่งใดก็อันข้อยขอตัวเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยค่ำแล้วเนาะได้หยังกินแลงมื้อนี้
บ่มี
บ่ <laughs> เออเอาไปไปหาซื้อเอาก็ได้เนาะ
ว่ายังสิลงแก้งกระเบาอยู่ โดย
โดย
อ่าโดยโดย
ยังบ่จัก
เพราะว่าจักสิกินหยังได้แน่พี่น้องเอ้ยคนแม่ลูกอ่อนนี่อยู่อยู่ไฟนี่กินยากเทื่อก็คะลำมีแต่กินปูกินปลาไปซั้นแหละเนาะ
โดย โดย
โดย
ปลาให้
อื ม
จักสิไปหาไสปลา
<chuckles>
ส
<laughs>
เพราะเขา
วนอ้อยแปลงอ้อยหลาย <laughs> เคมีมันหลายป่ามันก็หายากแหละ
เออ โดยโดยโดยเอาซั้นเมื่อก่อนบัดนี้เด้อกลับก่อนเด้อเอ้าโดยโดยโดย
โดย โดยสบายดี
<chuckles> โอเคพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบบุญขอบคุณทั้งแม่ตุ้ยอ่าทั้งพ่อตุ้ยแล้วก็แม่นางเนาะเพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่เตียงอ่าไว้ช่วยเหลือคนทุกข์คนยากนั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็หาก็มาครั้งแรกเนาะบ่ฮู้ว่าสิซื้อหยังมาให้เลาแหน่เพราะว่าเบิ่งแต่ในช่องบ่าวน้อยบ่าวบุญบ่าวยาวพี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่าวจันทร์เพิ่นเปลี่ยนสลับสับเปลี่ยนกันมาเนาะแต่ว่าเลาก็ ได้รับการช่วยเหลือเบื้องต้นพอบรรเทาทุกข์นั่นแหละพี่น้องเอ้ยข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วก็สังกะสีก็หาก็ได้เพื่องหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็พาแม่กระจาดแอมเพื่อนหันพี่น้องเอ้ย แต่ว่า เราก็ยังขัดสนอยู่หลายอย่างพี่น้องเนาะยังมาอาศัยดินป้าเพิ่นอยู่แล้วก็ข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วนี่ก็บ่มีมีแต่เฮ็ดงานก่อสร้างผัวแล้วก็ซื้อข้าวโลกข้าวปองกินไปพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะ อ่าบ่เตียงก็ได้เอาเงินพ่อตุ้ยกับแม่นางหั้นแหละ อ่าพอได้ซื้อมาช่วยเราก่อนบรรเทาก่อนพี่น้องเอ้ย ข้าวสารข้าวเจ้ากระสอบหนึ่งกับอันน่ะ ข้าวให้ลูกเรากับเงินให้เราแสนกีบพี่น้องไว้เราซื้ออ่าในอยู่ในกินหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณทั้งพ่อตุ้ยและแม่นางขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะเจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเนาะ ก็ค่อยค่ำลงแลงแหละพี่น้องเอ้ยกลับบ้านกลับช่องก่อนบัดนี้ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนหั้นแหละที่เข้ามารับชมคลิป อ่าตลอดมาแล้วก็บ่เคยข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดซุผู้ซุคนเด้อเนาะ จงมีแต่ เงินไหลนองทองไหลเข้าเนาะ อ่าขอให้อายุมั่นขวัญยืนร้อยเอ็ดพันพรรษาพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อเนาะ